กุ้งห่มผ้าพี่น้อง กุ้งห่มผ้าก็มี กุ้งปูห่มผ้า อันนี้มันทำอะไรเต้นระบำเหรอคะ
มันเต้นระบำประมาณนั้นพี่ มันเช็ค
มันเต้นระบำใช่ไหมคะ โอ้โห
มันเช็ค
เข้ามาทางนี้เป็นกางเกงยีนพี่น้อง ป้า เป็นกางเกงลีวายของผู้ชาย งามแท้พี่น้อง
ตัวนี้เจ๊
มาฮอดร้านแว่นพี่น้องเอ้ย ยายคำอยากได้แว่นเด้อ <laughs> อยากได้แว่น มาเล่นบุญบั้งไฟได้บ้านยายคำสิมีบุญบั้งไฟพี่น้อง แว่นกันแดด อันนี้ใช่กันแดดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ กันแดดกันลมครับพี่
ลองมือได้พี่น้อง คืออยู่อะ คืออยู่ คันคือบอกแน่ บ่บอกว่าซื้อซอยเลย คือหรอบ่พี่น้อง เบิ่งส่องกระจกก็ได้วะ บ่ใหญ่โพดบ่ได้วะ แบบนี้ แบบนี้ดิ ขาบ่บอกให้ส่องกระจกอยู่นี่ก็ได้ โอ้ ตัวนี้เมิด เมิดพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกนี่แหละ โอ้ อันนี้เป็นร้านอีหยังก็พี่น้อง สวยงามแท้วะ เป็นพวกอันนี้เนี่ย โอ้ บ่ได้ถูกเด้อนี่ 500 600 พุ้นเด้อพี่น้อง งาม วัตถุโบราณ โอ้ กะลองกองแกง กะลองกองแกง เนี่ย อันนี้ก็สิเป็นพวกวัตถุโบราณ ถ้วยเป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ สวยงามแฮงเลย นี่ งามงาม ตลาดนัดจตุจักรเด้อพี่น้อง งามแฮง อันนี้ก็สิเป็นพวกไม้ <laughs> ไม้เกาลังก็มีพี่น้อง กระบวยก็อันนี้ก็มี โอ้ โอ้ เป็นตาฮัก เป็นตาแพงแฮงอันนี้พี่น้อง อันนี้ยัง
How much for the cat? The cat over there? 80 baht for the cat.
มีช้างมีหยังอ่ะ สวยงามเลยพี่น้อง
260 this one.
No, the cat.
ที่ร้านฝั่งนี้ก็มีนะพี่น้อง โอ้ งาม พวกไม้ พวกไอ้ที่เขาเจ้าเฮ็ดไอ้
ลูกน้ำได้ไหม
พวกไม้ปั่น แก้วหู ซ้อน ซ้อนเป็นซ้อนไม้พี่น้อง เป็นตาฮักแท้พี่น้อง พวกซ้อน เกียบ ว่ามีนกพิราบนำ โอ้ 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 มีนกนำ สวยงามเป็นตาฮักแท้พี่น้อง โอ้ ฝั่งนี้ก็สิเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อีกซอยหนึ่งของตลาดนัดนี่ คนยามแลงก็หลายหลายพี่น้อง เขาเจ้ามาย่างยามตอนเย็นๆ สวยสดงดงามเลยพี่น้อง แต่พวกไอ้ของวัตถุโบราณนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ มีฮอดปลัดขิกพี่น้อง <laughs> มีปลัดขิกนำพี่น้อง ปลัดขิก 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 แบบน้อยแบบใหญ่มีนำ <laughs> นี่เด้อพี่น้อง สัญลักษณ์